สวัสดีมิตรรักแฟน Bleach Immortal ชื่ออะไรนะ Bleach Immortal Soul ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะ เดี๋ยวมาทำการรีวิวเป็นทางด้านของ ไอเซ็นพัด สามดาวแดงนะ จัดมาหนักๆเลย สาม ดาวแดงด้วยกันนะก็แล้วก็ที่จริงเนี่ยวันนี้กะว่าจะลงเป็นคลิปทางด้านของไคเอ่อยูสึไคเซน Phantom Parade เพราะว่าจะรีวิวทางด้านของเกโทแต่ว่ามีคนคอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะมาก ถึงตัวเกมมีปัญหาหลายๆอย่างนะก็เลยมาทำคลิปของวันนี้ไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดทางทีมงานของจีนเขาอ่ะเขาก็ไม่ได้ทำงานกันวันหยุดเขาไม่ได้ทำงานกันทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องรอเวลาหน่อยเขาถึงจะรับเรื่องนะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังเล่นไม่ได้หรือติดปัญหาตรงไหนเนี่ยก็เอาเบื้องต้นไปก่อนแล้วกันอ่ะก็ เดี๋ยวคลิปเนี่ยใครที่โหลดแบบเอ่อลิงก์ที่ผมทิ้งไว้อันแรกไม่ได้เดี๋ยวลองเอา เอ พี เค ไปโหลดลงเดี๋ยว เอ พี เค เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมใต้คลิปแล้วก็เดี๋ยวปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้ก็สามารถเอาไปลองโหลดได้ก่อนนะของ เอ พี เค นะน่าจะได้ทั้ง Android และ iOS นะเพราะว่าผมเห็นบางคนเนี่ย Android เขาก็บอกว่าเล่นได้อย่างผมเนี่ยผมใช้ Android ผมก็เล่นได้ใน พี ซี ผมก็เล่นได้บางคนใช้ iOS ก็เล่นได้เหมือนกันแต่ว่าบางคน ที่เขาบอกว่าบ้าน คือบ้านเขามีอ่ะบ้านเขามีทั้ง iOS และ Android เขาบอก Android ไอ้เขาบอก iOS ของเขาเล่นได้แต่ Android ของเขาเล่นไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะอยู่ที่ตัวเครื่องเพราะว่าอันนี้เอาเท่าที่ผมรู้มานะก็คือตัวเกมอ่ะมันเป็นตัวเกมเก่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ใช้มือถือแบบรุ่นใหม่อย่างเงี้ยอาจจะเล่นไม่ได้เพราะตัวเกมมันเก่าไงอ่าตัวเกมมันเก่าก็เลยแบบว่ามือถือใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้รองรับของตัวไฟล์เกมเก่าอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบอาจจะเล่นไม่ได้ในส่วนของนั้นแล้วก็อีกอันนึงก็คือ อันที่เขาบอกว่ามีตรงเนี้ยบั๊กก็คือหน้ากิจกรรมอีเวนต์ไม่ขึ้นอันเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าของผมเนี่ยมันขึ้นปกติ คือเครื่องผมอ่ะมันขึ้นปกติเว้ยผมเลยไม่รู้แต่ว่าก็ส่งเรื่องไปให้ทีมงานเขาดูเรียบร้อยแล้วอันนี้ข้างต้นนะแล้วก็รวมๆถึงหลายๆอย่างที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหลุดหรืออะไรพวกเนี้ยเอาจริงไอ้พวกหลุดอ่ะผมก็ผมก็หลุดเหมือนกันเล่นๆแล้วก็หลุดกดคูณห้าคูณสิบแล้วมันก็หลุดเหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมกดคูณห้าแล้วมันก็แทบไม่หลุดเลยเพราะว่าผมกดตรงนี้กดเข้ามาตรงด้านของแอป x7game ตรงนี้มันจะมีทางด้านของ Booster Beta อ่ะกดเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็กด ติ๊กตรงนี้เป็นทางด้านของ Booster เอ่ออันเนี้ยมันก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วกันเพราะว่าจากที่ลองดูนะหลังจากที่ผมเปิดเอ่อเปิดอันเนี้ยมันก็ไม่หลุดอ่ะเออจริงมันเล่นค่อนข้างเสถียรขึ้นอ่ะอันนี้คือไม่แน่ใจว่าผมคิดเองหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้คือส่วนของผมนะนี้อ่ะก็มากดตรงนี้เปิดปกติเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ปิดอยู่แล้วก็เรามากดเปิดปุ๊บ อ่ะแค่นี้เลยแล้วก็กดเข้าตัวเกมปกติอ่ะแค่นี้อ่ะรอมันเข้าตัวเกมก่อนนิดนึงอืม ประมาณนี้เลยแล้วก็อีกอันนึงคือภาษามีคนบอกว่าเอ่อให้กดตรงหน้า ก่อนเข้าเกมมันจะมีทางด้านของการอัปเดตใหญ่ให้หลังอัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้แต่ว่าเอ่อจากที่ผมลองนะผมลองอัปเดตไปแล้วพออัปเดตเสร็จปุ๊บกดออกเกมเข้าใหม่ปุ๊บจากตอนแรกเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมกดออกเกมเข้าใหม่ปุ๊บมันก็เปลี่ยนเป็นภาษาจีนคืนเว้ยก็เพราะฉะนั้นแล้วคือมัน มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะเพราะว่าทางแอปเขาก็มีทางด้านของแอปแปลภาษาให้อยู่แล้วอะเนี่ย translate ให้อยู่แล้วอะมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นแล้วก็เล่นแบบภาษาจีนก็ได้เพราะตัวละครเนี่ยเราใครที่เล่นมาเป็นมือเก่าอะเป็นผู้เล่นเก่าอะน่าจะพอรู้ skill ตัวละครบางตัวอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เรื่องภาษาเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นมากแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะ เปลี่ยนภาษาก็สามารถไปกดได้เอ่อทัก ทักเพจมาดีกว่าผมขี้เกียจขึ้นผมขี้เกียจออกหน้า login เกมแล้วก็กดเข้าใหม่ให้เพราะว่าตอนดาวน์โหลดอ่ะมันค่อนข้างนานมากนานมากแล้วก็ผมคิดว่ามันไม่คุ้มเพราะว่าหลังจากดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยกดออกเกมเข้าใหม่ปุ๊บมันก็เป็นภาษาจีนอ่ะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะใครอยากได้วิธีการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ทักเพจมาแล้วกันเดี๋ยวแคปภาพให้นะแล้วก็ตัวแปลภาษา เราก็เอามาไว้ใช้ได้ประมาณนี้พวก skill ต่างๆตัวละครก็สามารถเอามาใช้ได้อ่ะประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นนี้ขออนุญาตกดปิดไปแล้วกันไม่ได้ใช้แล้วก็ของ x เจ็ด Game นี้ก็ขอปิดไปไม่ได้ใช้เพราะวันนี้เขาไม่ได้สปอนนะ <laughs> วันนี้มาทำคลิปอันนี้ให้เฉยก็เลยอ่ะแล้วก็อีกอันนึงที่มีคนถามใช่ไหมก็มีตรงนี้แล้วเนาะแล้วก็มีอันนี้ที่เป็นหนึ่งหยวนอันนี้ก็อ่าแล้วไปนี่ผ่านไปแล้วแล้วก็พวกของเติมต่างๆแล้วก็ตรงนี้ ของรางวัลตรงเนี้ยก็สามารถกดรับได้แล้วแต่มันแล้วแต่นะว่าแต่ละวันเนี่ยมันจะมี quest มีอะไรให้ทำนะอย่างเนี้ยผมก็รับหมดแล้วประมาณนี้แล้วก็เอ่อกิจกรรมที่บอกว่าเป็น bug ก็ผมแจ้งไว้หมดแล้วแล้วก็ใครหน้าจอดำอะไรต่างๆผมก็แจ้งไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรอเขาแก้นิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ใช่ทีมงานนะผมไม่สามารถแก้ได้อะโอเค มาเดี๋ยวมาทำการดูไอเซนกันก่อนตอนนี้ไอเซนผมเนี่ยพลังอยู่ที่ห้าหมื่นสี่ ห้าหมื่นสี่ เลเวลสี่สิบนะแล้วก็กรอบเป็นกรอบม่วงธรรมดายังไม่ได้หนึ่งอ่ายังไม่ได้ม่วงหนึ่งขีดแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่สามดาวแดงนี่สามดาวแดง ซึ่งใช้เศษโคตรเยอะเลยนะจากปกติเนี่ยเจ็ดดาวเจ็ดดาวเนี่ยจะขึ้นหนึ่งดาวแดงเนี่ยใช้สองร้อยสี่สิบแล้วก็จากหนึ่งดาวแดงไปสองดาวแดงเนี่ยก็ใช้อีกสองร้อยสี่สิบ สองไปสามก็ใช้อีกสองร้อยสี่สิบอืมหนึ่งถึงสามดาวแดงอ่ะใช้สองร้อยสี่สิบแล้วก็เนี่ยจากสามไปสี่ก็ใช้อีกสามร้อยแล้วก็น่าจะใช้อีกสามร้อย สามร้อย สี่ร้อยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีคนบอกมาว่าไอ้พวกอันดับ top top ที่แบบว่าตัวละครเวอร์ๆตัวทีมงานทั้งนั้นเดี๋ยวจะให้ดูนี่นะมีคนบอกนะสองคนเนี่ย ว่าเป็นตัวทีมงานทั้งนั้นแหละตัวละครเวอร์ๆอย่างนี้อันเนี้ยคนไทยผมคุยกับเขาอยู่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูอ่าอันนี้ อันนี้อ่ะเนี่ยอันเนี้ยคืออันดับสองอันดับหนึ่งอันดับสองของเกมเนี่ยตัวตัวละครคนไทยครับอันเนี้ยอ่ะเนี่ยเจ็ดดาวอ่ะเนี่ยเจ็ดดาวแดงไอเซนเจ็ดดาวแดงไว้อิจิโกะแล้วก็ตัวอื่นก็เนี่ยตัวละครประมาณเนี้ยผมก็คุยกับเขาอยู่นะเนี่ยสวัสดีครับบลาบลาบลาอะไรประมาณเนี้ยอ่ะผมก็เลยถามเขาไปนะว่าเติมไปเท่าไหร่หมดเยอะตัวละครเยอะตัวละครแม่งเวอร์จัดเลยนะนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอเขาตอบอีกทีนึงแล้วกันเพราะเขาไม่ได้ on มาประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วมั้งจากที่ผมทักไปนะอ่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันตัวละครไอเซนนะ คร่าวๆนะตัวละครนี้ไอ้พวก skill ต่างๆเนี่ยเอ่อไหน skill วะคร่าวๆตัวละครนี้นะ ulti มันเนี่ยติดคีค่อนข้างง่ายมากแล้วก็เหมือนจะตีตัวเลือดต่ำติดคีง่ายหรืออะไรประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็ ulti เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันจะได้เกรด ulti เพิ่มขึ้น เออมันทำให้ตัวละครมันเนี่ยสามารถ ulti ได้ค่อนข้างไวขึ้นนะในหนึ่ง turn ประมาณนี้แล้วก็รวมด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวละครสายเสือขาวอ่าเวลาฆ่าศัตรูหรือว่าทีมเราตายเนี่ยมันจะได้เกรด ulti ไวขึ้นถ้าผมจำไม่ผิดนะอันบนเนี่ยเมื่อศัตรูตายเนี่ยได้ร้อยยี่สิบหกอันล่างเนี่ยเมื่อเพื่อนเราตายได้เก้าสิบห้าประมาณนี้นะอันนี้ของตัวละครแล้วก็โซนี้โซอาชูล่าอ่าเพิ่มเกรด ulti ตอนต้นเกมถ้าเรามีโซเนี่ยตรงสายห้าดาวตอนเราลงหอคอยเนี่ยมันจะสามารถใช้ ulti ได้เลยใน turn แรกไม่ว่าจะเป็นตัวละครสายไหนก็แล้วแต่สายเสือปกติ ulti turn แรกไม่ได้สามารถใช้ได้ถ้ามีโซนี้สายหงสายเต่าสามารถใช้ได้อันนี้แต่ว่าตัวละครสายมังกรเนี่ยมันจะมีเอ่อมันจะใช้ ulti ได้อยู่แล้วส่วนตัวส่วนมากนะเพราะว่าเนี้ยมันใช้ หนึ่งพัน เอาจริงพวก อันเนี้ยสี่ร้อยก็ใช้ ulti ได้นะในหอคอยโทเซนเนี่ยอะแต่ว่าถ้าเป็นตีกับคนอ่ะมันต้องประมาณ หนึ่งพัน ถึงจะใช้ ulti ได้ turn แรกแต่ถ้าตีหอคอยแค่สี่ร้อยก็ได้แล้วนี้อะแล้วก็โซชูรานี้มีประมาณนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้เรายังไม่มีโซไอเซนที่ไว้ไต่หอนะก็เลยแบบค่อนข้างลำบากนิดนึงนะนี่อะตัวละครพลังตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าๆนะแล้วก็อาวุธเนี่ยปลุกไปที่ขั้นสองเอ่อเดี๋ยวจะปลุกสามอยู่เดี๋ยวรอก่อนเพราะตอนนี้ของยังไม่พอนะแล้วก็เสื้อทุกอย่างก็มีประมาณนี้ยังถือว่าน้อยอยู่ยังไม่ยังไม่เยอะมากมาเดี๋ยวเราไปทำการตีหอคอยกัน วันนี้ผ่านหอตีหอคอยแบบชิวๆแล้วกันเพราะว่าเกมเนี่ยคอนเทนต์น่ะมันมีอยู่ประมาณสองอย่างสามอย่างแล้วกัน หนึ่งตีบอสตีบอสให้ได้ max เก้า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 อ่ะเออตีบอสให้แบบหลอด max เลยอันนั้นคือคอนเทนต์หนึ่งอันละอ่ามันจะมีบอสไอเซนอันนี้หนึ่งตัวแล้วก็บอสกิลมีสองอย่างเนี่ยที่สามารถตีให้หลอด max ได้อันนั้นคือคอนเทนต์แต่ว่าตัวละครมันจำกัดใช้กรณีที่ตีพวกบอสต่างๆอะไรพวกนั้นอ่ะมันต้องใช้เป็นทางด้านของโยริจิเตะ เอ่อโยริจิเตะโยริจิเตะนี่มันต้องใช้เป็นตัวละอ่าตัวละครนี้เพราะว่ามันสามารถใช้ ulti ได้ turn หนึ่งอ่ะหลายครั้งอันนี้คือตัวละครที่ใช้เอ่อตัวละครที่ใช้ตบบอสเออเพราะฉะนั้นแล้วมันค่อนข้าง fix หน่อยแล้วก็คอนเทนต์ที่สองคือการไต่หอเพราะหอคอยเนี่ยชั้นสูงๆเนี่ยแม่งยากมาก <laughs> บางหอคอยไต่สองไต่สามสี่ชั่วโมงกว่าจะผ่านได้หนึ่งชั้นค่อนข้างยากมากๆทุกอย่างต้องเป๊ะตัวละครต้องถึงส่วนอันที่สามเนี่ยก็คือการ พี วี พี ตีกับคนต่างๆนานานานี้อะแต่ว่า พี วี พี อ่ะมีสองอย่างก็คือ ทีมหกทีมหกตัวแล้วก็อันนี้ยังไม่เปิดอันนี้คือกิจกรรมที่ใช้ทีมสามมั้งถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้คืออีกอันหนึ่งอะประมาณนี้มาเดี๋ยวเราไปทำการตีหอกันตอนนี้ตัวละครผมเนี่ยยังไม่สามารถ loop หอคอยได้เพราะว่ามันขาดค่อนข้างเยอะเอาจริงมันขาดหลายอย่างมากก็เลยแบบใช้แค่ตัวละครที่มันมีอยู่แล้วกันอะ อันนี้ทีมผมเนี่ยพลังอยู่ที่แสนแปดบอทพลังอยู่ที่สามแสนแปดนะเอาจริงเนี่ยถ้าเป็นตอนเซิร์ฟ global เนี่ยเซิร์ฟหลักเนี่ยมันไม่น่าจะมีใครเขาตีมาถึงชั้นขนาดเนี้ยตอนเลเวลแค่เนี้ยเดี๋ยวให้ดูก่อน อันดับหนึ่งเนี่ยคนไทยคนเนี้ยไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรนะอ่ะ ตีอยู่ชั้นตอนเนี้ยไปจบอยู่ที่ชั้นสามร้อยเจ็ดสิบก็คือเขาไปต่อยังไม่ได้อ่ะอันดับสองเนี่ยต่างชาติหรือคนไทยไม่แน่ใจนะซิกมาทีเฮดเหมือนกันเนี่ยอ่ะอยู่เอ่อสามสามเก้าสองเนี่ยแม่งตีแข่งกันอย่างเงี้ยไปแบบค่อนข้างไกลมากแล้วก็ผมเนี่ยอยู่สองร้อยเจ็ดสิบซึ่งสองคนเนี่ยตัวละครเขาแบบเจ็ดดาวคู่ไวจิโกะกับไอเซนเจ็ดดาวคู่ทั้งสองเลย นี่เลย ทั้งคู่เลยอันนี้คือแบบหนักมากเติมกันหนักจริงๆนะนี้ ผมว่าผมเติมประมาณ สองสามพัน ได้ ผมเติมน่าจะประมาณ สองสามพัน ได้ตัวละครยังได้แค่นี้เอง คือแบบค่อนข้างน้อยมาก แล้วก็ผมเล่นไม่ทันน่าจะ หนึ่งถึงสอง วันอะประมาณนี้อะ มา ตีหอคอยกันทีมใช้ทีมนี้นะ เคียวราคุผมก็ดันจัดเป็นเจ็ดดาวอะ <laughs> ก็คือถามว่าตัวละครมันเก่งไหมตัวละครมันไม่ได้เก่งในหอเลยนะ แต่ว่าจัดไปเจ็ดดาวอะ อันนี้ขอรีนะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ไอเซนติด skill ย่อย ถ้าติด skill ย่อยมันจะง่ายกว่า เพราะมันแทบจะฆ่าศัตรูได้ตัวหนึ่งอะ ต่อให้ไม่มีโซไอเซนก็เถอะ อ่ะโอเค นี่ติด skill ย่อยมา เอ่อ อันนี้เดี๋ยวเอาลองก่อนนะ มันต้องลอง test ก่อน ชั้นนี้ยังไม่เคยตีนะ ลอง test damage ก่อน โอ้ ไม่ตายด้วยขาดนิดนึง เอ่อ อันนี้ผมกดคูณห้านะ อาจจะดูไวไปหน่อย แต่ผมว่าสนุกนะ กดคูณห้าเนี่ย ชิวๆดี อ่ะ ตีตีตีไป ไม่น่าจะชนะนะ อ่ะ โอเค damage เรายังไม่ถึง ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวต้องใช้เป็นแผน B แผน B ก็คือให้ปู่ยามะ ulti สุดท้ายสุด เป็นการ อ่า ลดเกรด ulti ไป แล้วก็อันนี้ แล้วก็ปู่ยามะ ลดเกรด ulti อยู่ที่ดวงแล้วแหละว่าจะติดหรือเปล่า เอ่อ โอเค อย่างน้อยติดสองตัวได้ อันนี้ติดใบ ถือว่าโอเคอยู่อะ ตีอันนี้ก่อน มันชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะ ไม่ตาย ขาดนิดนึง เมื่อกี้ตีไม่ติด combo นะ ถ้าตีติด combo เนี่ยน่าจะตายอยู่ ชุนซุย เจ็บๆ น่าจะรอดอยู่นะ อ่า โอเค รอด มา อันนี้เอาเป็น อ่ะ ไว้ตีไปเลยก็ได้ แล้วก็ไอเซน ไอเซนในหอคอยเนี่ย ถ้าศัตรูตายประมาณ สองสาม ตัวเนี่ย สามารถไหล skill ได้ต่อนะ ค่อนข้างดีมาก เป็นตัวละครที่มันเป็นตัวละครครบรอบหนึ่งปีนะ แต่ว่าเก่งมากๆ ผมจำไม่ได้นะว่าพวกไอเซน เออ ไอเซนคิดมันไม่ใช่ตัวครบรอบ เบียคุยะครบ เบียคุยะน่าจะครบรอบสองปีมั้งประมาณนั้นนะ แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าไอเซนเนี่ย damage ค่อนข้างแรงกว่าเบียคุยะ แต่เบียคุยะเนี่ยเกรด ulti มันเด้งง่ายมากๆกว่านะ มากกว่าไอเซน อ่า อันนี้ผมใช้เป็นแผน B เหมือนเดิมดีกว่า ไม่เสี่ยง กลัว damage มันไม่ถึงนะ มา ให้ปู่ยามะปิดฉากลด fury อ่ะ ลดได้สองตัว แล้วก็ตายไปตัวหนึ่ง อันนี้เราตีป้าเลสสึโอเค ตายอยู่นะ โอเค รอด น่าจะรอดนะ แต่ป้าเลสสึเนี่ย อ่า passive ตอน passive สองอ่ะ passive สองมันก็คือเมื่อมันตาย เพื่อนแนวหลังอ่ะถึกขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้น มาชุนซุยปาบปาบปาบเขาให้ แล้วก็ไอเซนโบงเขาให้ นี่ตายเรียบ damage ไอเซนทำไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึงมาก เป็นตัวละครที่ปั้นและคุ้มนะ ใครที่เล่นอยู่เนี่ย อยากเติมไอเซนนะ จัดเลย คุ้มมาก ไต่หอได้ยาวๆ ลูปหอคอยได้ สามารถลูปหอคอยได้ ชิวๆ ใช้แผนเดิม ผมกลัว damage มันจะไม่พอปิดศัตรูได้ตัวหนึ่งอ่ะ อ่ะ ตายไปเฉยเลยตัวหนึ่ง เอ่อ โอเค มันเหลือตัวเดียวใช้ ulti ได้ โอเค ตาย ชิวๆครับ ชิวๆ มา ไหลต่อเปล่า เนี่ย ดู ดูตัวเลข damage ได้นะ ไอเซนมันติดคีง่ายมากนะ เนี่ย damage สีเหลืองเนี่ยคือคีนะ มันตีติดคีง่ายมากนะ ไอเซนอ่ะ บอกก่อนเลย ถ้าจำไม่ผิดมันตีตัวเลือดต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ติดคีหรือไม่ก็ skill มันโอกาสติดคีเพิ่มขึ้นนี่แหละ มันติดคีง่ายมากๆนะ ไอเซนเนี่ยของโคตรดีอ่ะ เป็นตัวละครที่ปั้นแล้วคุ้มอ่ะ อันนี้ไม่ติด skill ย่อย ขออนุญาตรี ขอแค่ไอเซนตัวเดียวที่ติด skill ย่อย เพราะ damage มันแรงนะ แทบจะการันตีปิดได้ตัวหนึ่งอ่ะ ตอนตีปกติ อาโอเค จะไป ปาดเข้าให้ โป่งเนี่ย ดูดิ คีแทบจะครึ่งครึ่งอ่ะ อ่า นี่ติดตานรถฟูรี่ โห ไอสามตัวแนวหลังแม่งใช้ skill ได้หมดเลย รถฟูรี่กับ stun ผิดตัวไปหน่อย เกือบตาย น่าจะตายโดนปู่ โป้งให้ โอเค ไอเซนไม่โดนรถฟูรี่ แค่ไอเซนรอดก็น่าจะชนะแล้วนะ มาปั๊บปั๊บไหนๆก็ปั้นมาแล้วชุนซุยก็โชว์ผลงานหน่อยแล้วกัน <laughs> แต่จริงชุนซุยก็ยืนยืนได้ดีนะ ยืนหนาอยู่เนี่ย ปกติตัวอื่นมันตายไปแล้วนะ เพราะตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยตัวละครถึกอะน่าจะมีอุน อุนคิโอล่าแต่ว่าแต่ว่าผมไม่ทัน มันมาวันวันเดียวมั้งตอนที่ผมเล่นนะ ก็เลยแบบเอาชุนซุยเจ็ดดาวไปแทน ชุนซุยก็พอพอยืนได้อยู่นะถึกอยู่ แต่ว่าปั้นไม่ได้สุดนะ ถ้าปั้นสุดอะน่าจะเก่ง เอาจริงชุนซุยอะมันไม่ได้เก่งหอคอยหรอก มันเก่งกิจกรรมสามทีม เอ้ยมันเก่งกิจกรรมที่ใช้สามตัว แล้วมันตีกันไฟหนึ่งหนึ่งอ่ะ เออ อันนั้นนะชุนซุยเก่ง แต่ถ้าหอคอยไม่เก่ง แต่ที่เอาลงมาเนี่ย เพราะว่า อ่า ที่เอาลงมาเนี่ย เพราะว่ามันอัพดาวเยอะสุด เออ มันเจ็ดดาว อันนี้เดี๋ยวลองแผน A ดู ได้เปล่า ไม่ตาย เออ ไปแผน B คืนน่าจะดีกว่า แผนนี้ไม่ชัวร์ เนี่ยไม่มีตัวตายเลย ทีนี้เราจะโดนแบบละเลง damage แบบหนักมาก แล้วเออจำได้ละ ไอเนมูเนี่ย <laughs> เนมูเนี่ยเป็นตัวละครที่ ulti แม่งโคตรแรง เป็น เป็นตัวละครของ bot ที่ ulti แม่งแรงมากเลย แรงแบบแรงเวอร์ แรงเถื่อนอ่ะ ใช้คำว่าหมัดเดียวตายอ่ะ <laughs> มันแรงแบบแรงแบบแรงเกิน แรงไม่บรรยะบรรยังอ่ะ ผมว่า เอ่อ ที่มันไต่กันไปจนถึงแบบชั้นสามร้อยเจ็ดสิบอ่ะ เพราะไอเซนเนี่ยแหละ ไอเซนมันอัดกันไปค่อนข้างเยอะมากนะ ขนาดไอเซนผมเนี่ยแค่สามดาวแดงนะ ยังแบบตีขนาดเนี้ย ถ้าเจ็ดดาวแดงเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะโหดมาก แล้วกิจกรรมเนี่ยแม่งเหลืออีกประมาณสิบกว่าวัน สิบสอง สิบสามวัน น่าจะชิวอ่ะ โอ้โห อันนี้แม่งเอาเคมปจิใช้อันติไม่ได้ อ่ะ ตีนี้ไปแล้วกัน ไม่ตายด้วย ถึกเกิน แต่ก็ลดไปได้ตัวหนึ่งกับลดอันติไปได้อันหนึ่งก็ถือโอเคอยู่ อืม โอเครอด ไป เบิ้ลอันติสองรอบไหม โอเค สองตัว เห็นไหม ตายแค่สองตัวนะ ศัตรูตายแค่สองตัว ไอเซนสามารถลูปได้ต่อ ค่อนข้างดีมาก ไอโยรุจินี่ก็โคตรถึกเลย อ่ะ ถ้ามันติดบล็อกอ่ะ มันถึกมากนะนี่ อ่ะ นี่ปู่ยามะได้ เอ็ม วี พี เฉยเลยว่ะ มัน เอ็ม วี พี จากอะไรเดี๋ยวนะ damage ไอเซน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดน damage สิบแปด ปู่ยามะทำ สิบเปอร์เซ็นต์ โดน damage ยี่สิบสาม เอ็ม วี พี What วัดจากอะไรวะเนี่ย แล้วชุนซุยเราฮิวไป สามพัน เหรอ แล้วก็โดน damage ไปแสนกว่า ร้อย เออ นั่นแหละ ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน เอ็ม วี พี จากอะไรนะ มา เดี๋ยวตีไปเรื่อยแล้วกันนะ วันนี้ชิวๆไปไม่น่าจะมีอะไรมาก มา มา ป๊าบเขาให้ ไป ตีต่อ ตีต่อ ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะสี่ดาวแดงได้อยู่นะ เพราะผมมีเศษอยู่ร้อย น่าจะร้อยแปดสิบได้มั้ง น่าจะมีอยู่ประมาณร้อยแปดสิบเศษ ขายอีกร้อยยี่ พรุ่งนี้น่าจะได้อยู่ อ่ะ ตายไปตัวหนึ่ง อันตีไม่ได้ ตีไม่ได้ เอ่อ ตัววนอันตีได้ตัวเดียว ชอบเนี่ย ผมชอบนะ ตอนที่มันมีคูณ คูณห้าอย่างเงี้ย โคตรดี ทำให้เราแบบประหยัดเวลาในการเล่นได้อะ ถ้าเทียบนะ ก็ห้าเท่าอ่ะ ใช่ไหม ปกติคูณหนึ่ง เอ่อ อันนี้คูณห้าก็น่าจะประหยัดได้ห้าเท่าอ่ะ สี่ถึงห้าเท่าประมาณเนี้ย โคตรดีนะเนี่ย ดีจัดเลย อ่ะ แล้วเมื่อกี้ไม่ได้อันติด้วย โอเค อ่ะ ช่างมันตายอยู่ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก อันนี้ชอบ เอ่อ พันแปด อันนี้ผมเติมไว้จนหมดแล้วอะ เราเติมไว้จนแบบสามแพ็คแล้วเนี่ย <laughs> เติมให้ดู วี พี ก่อน วี พี ตอนนี้อยู่ วี พี สิบเอ็ด นะ สิบเอ็ด เดี๋ยวไม่นานน่าจะ สิบสอง น่าจะไม่กี่วันหรอก ผมว่าไม่เกินเดือนหนึ่งอะ ถ้าเล่น ถ้าเล่นต่อยาวๆนะ ไม่เกินเดือนหนึ่งอะ กู วี สิบห้า แน่นอน <laughs> โอ้ย กลับมาเราต้องจัดไหนอันเนี้ย ผมมีอยู่ร้อยห้าสิบ อันนี้มีอยู่หกสิบเก้า มันต้องใช้สามร้อยใช่ไหม ผมมีอยู่สองร้อยสิบ สองร้อยยี่ ผมมีอยู่สองร้อยยี่สิบเศษ ขาดอีกแปดสิบเศษ ก็เดี๋ยว ผมว่าไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนเนี่ย น่าจะได้อยู่นะ เพราะกิจกรรมแม่งดีมาก แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมใหม่ด้วย อ่าหอคอยเอาแค่นั้นพอละกันละขี้เกียจละเดี๋ยวค่อยไปตีนอกรอบเอาจริงไม่ต้องตีนอกรอบหรอกเก็บไว้ทำคอนเทนต์ในในเกมดีกว่าเนาะไม่ตีนอกรอบแล้วกันแล้วก็ กิจกรรมอ่าอันนี้เป็นกิจกรรมของเซตใหม่แต่ว่าเวลากิจกรรมเนี่ยมันก็แปลกๆเพราะว่ามันมันมากิจกรรมทับกันแล้วก็เอ่อเวลาแม่งไม่เท่ากัน อันเนี้ยอันนี้คือเซตที่สองของกิจกรรมผมนะสามอันแรกไม่มีอะไร อ่าอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ซื้อหมดเลยนะค่อนข้างคุ้มมาก แล้วก็อันนี้กิจกรรมใช้เพชรเอ่อเมื่อวานกิจกรรมใช้เพชรมีสองอัน เอ่อแล้วก็มันหมดไปแล้วอันนึงอันแรกเนี่ยผมใช้ไปแล้วแสนห้า อันนี้คือใช้ไปแสนห้าแล้วก็อันที่หมดไปก็แสนห้าใช้เหมือนกัน เพราะมันอยู่มันมาคู่กันก็เลยใช้แสนห้าคู่แล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมใช้เพชรอันใหม่ของรอบนี้นะใช้ไปอีกสองหมื่นกว่าเอาจริงถ้ามันเป็นกิจกรรมใช้เพชรเบิ้ลมาเรื่อยๆเนี่ยผมว่าแม่ง ระเบิด เกมระเบิดตัวละครแม่งระเบิดเฟ้อมากๆนะแต่ว่าผมชอบนะอย่างเงี้ยตัวละครแบบ เวอร์ๆอ่ะคือแบบให้ผู้เล่นเนี่ยเติมเพื่อมาตีกันโดยเฉพาะ ก็คือแบบอำนวยให้ผู้เล่นเลยทุกอย่าง เรายัดกิจกรรมให้คุณทุกอย่างคุณก็เติมแล้วไปตีกันได้เลยคือมันเป็นเซิร์ฟที่แบบว่าอันเนี้ยมันต้องเรียกว่าเป็นเซิร์ฟจีนย่ออะเพราะว่าถ้าจีนหลักจีนหลักไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่า ส่วนมากนะของ x7game เนี่ยเขาจะเรียกว่าจีนย่ออะ จีนย่ออย่างอันเนี้ยมันอัดกิจกรรมมาค่อนข้างเบิ้ลมากๆผมไม่แน่ใจว่าเขาจงใจหรือมันมั่วนะไม่แน่ใจเหมือนกันอะ แล้วก็อีกอันนึงคือที่มันอัพเข้ามานะคือกิจกรรมนี้ ปกติเห็นกิจกรรมเบิ้ลสองอันถือว่า ว้าวแล้วนะไอ้เหี้ยนี่กิจกรรมเบิ้ลสามอัน <laughs> อันนี้กิจกรรมเบิ้ลสามอันด้วยแล้วก็แบบว่าใช้ร้อยใช้ร้อยหนึ่งเท่ากันหมดสามอัน ใช้ร้อยหนึ่งหมดสามอัน อ่ากิจกรรมอันเนี้ยมันคืออันนี้ มันคือเปิดอันเนี้ย เปิดอันเนี้ยมันต้องใช้เปิดทั้งหมดหนึ่งร้อยอันก็อันเนี้ยตอนแรกผมมี อยู่แค่ไม่กี่อันอะสามสิบสี่สิบอันอะผมก็ใช้เพชรเปิดให้มันครบร้อยอันเลยนะถือว่าคุ้มมากเพราะว่า ใช้เพชรเปิด อ่ากิจกรรมอันเนี้ย ได้สามอันใช้เพชรเปิดได้สามอันเลยได้ triple อันนี้แล้วก็มา combo กับกิจกรรมใช้เพชรอีก คุ้ม <laughs> ใช้คำว่าโคตรพ่อโคตรแม่คุ้มเลยนะเนี่ยค่อนข้างดีมากนี้อ่ะมา วันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วปูยามะเรา เดี๋ยวก่อนหมดกิจกรรมเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงว่าจะเอาเจ็ดดาวหรือเปล่านะเพราะว่า มันก็ค่อนข้างคุ้มนะเอาจริงเพราะว่าได้ของฟรีได้เลยพวกนี้ด้วยแล้วก็ปูยามะเป็นตัวละครที่ได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตีหอคอยแล้วก็ตี arena ได้ใช้ทั้งคู่เลยอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากอ่ะ เอ่อคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคิวทางซ้ายเพจด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแบบครับผม